เจ็บบ่ แน่พอจังแล้วป้าลุงเลย อาปากบังเนาะ อาปากยังเราเรียกมา เว้ย มันกินขนมลายไปจ้ากบอก อุ้ยนั่นหัวรอบรอบมาเลย <laughs> พิงก้อยน้อยว่าดีนะ โดยป้าลุงเอ้ยน้องมาพบมาพ่อกันอยู่ข้างนอกเด้อมื้อนี้เนาะ หลังจากพ่อจันมาแต่เซโปนเนาะเมื่อวานนี่กับพี่น้องเอ้ย โดยกะทักทายสบายดีเด้อป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้พาตาดำออกมาให้ยัง ใส่เบิ่งดู
ออกมาแบบ
เอามาเฮ็ดแวกอุ้ยออกมาเฮ็ดแวกป้าลุงออกมาเฮ็ดเวียกน้ำพ่อจัน <coughs> พ่อจันพามาเฮ็ดเวียกบ่ โดยเฮ็ดเวียกหยัง
ว่า แปะ
เฮ็ดเวียกหยัง อืม
แปะจะจิบ
เฮ็ดเวียกถ่ายคลิปอู้มีการกระซิบปะอีกับเอื้อยเพิ่นอ่ะสบายดีป้าลุงบัดสองสาว
สบายดีป่าลุง
โดย พ่อจัน พาสาวตาดำออกมาหาซื้อยาเป็นยังปากนะ กินขนมลายเฮ้ยพวกนี้รีรอลิ้นให้ป้าลุงมึงดู โอ้ลิ้นเปื่อยป้าลุงเอ้ยพ่อจังว่าเพิ่นเป็นไข้เมื่อวานนี่เนาะ ก็โตฮ้อน <coughs> เมื่อคืนนี่ก็เซ็ตโตให้ช่วง ตีหนึ่งตีสองโตฮ้อนขึ้นมา มีรัดเซ็ตโตให้เพิ่นนุดเย็นมาเลยเดี๋ยวมาเบิ่งดินเพิ่นตอนเช้า ดินเปื่อยวัดพี่น้องเอ้ยเนาะดินเป็นร่อนใน
นิ้ว
อืมวันนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนเอ้ยนิวก็ออกมานำเลยเอ้ยนิวแม่บ่ได้ดำหน้าบ่ดก
สาม
ดำอยู่ขึ้นมาป้าแม่ซะ
มา
ได้
น้องเชย
มาดินน้ำนองเชอรินลุงก็ได้เอามาข้างนอกน้ำเลย บ่ โอ้ยตอนนี้กระทะพ่อจันอยู่พ่อจันออกไปนอกคนเนาะ
ก็แต่ที่ว่าจี
อืม
ไปละไปละ
ฝนตกหันหน้ามาหันหน้าพี่ <coughs> หันหน้ามาคุยน้ำปลาลุงพี่ เจ็บบ่ปากเลยเจ็บบ่ปากดินนะ
นี่ปะ
เจ๊ มาเฮ็ดเวียกพุ่นน่ะป้าลุงเอ้ยมาเฮ็ดเวียกน้ำพ่อจันพุ่นน่ะเฮ็ดเวียกถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้ไผเบิ่ง หึ ถ่ายคลิปให้ไผเบิ่งบอกดู
แม่ประจัน
<laughs> ถ่ายคลิปให้พ่อจันเบิ่ง โอ้ย ฮะปิ๊กปิ๊กเห็นบ่ นั่งข้างล่างบ่ช่องสาว เศร้าเลยขายเมื่อวานนี้กินยา เศร้าแล้วบอกป้าลุงนะเศร้าเลยเด้อป้าลุง เนี่ยลิ้นแข็งแรงแล้วสะ อืม แข็งแรงละ กินขนมลายแล้วร้อนในเห็นบอกเดี๋ยวไปซื้อยาแช่น้ำให้เพิ่นกินกันพี่น้องเลยนะ ลิ้นเปื่อยปากเปื่อยไปเลย ปากเป็นร่อนในอะแต่ลำเพิ่น อืมตอนนี้กับพ่อจันเพิ่นยังอยู่ ร้านแลกเปลี่ยนเงินตาอยู่พี่น้องเลยเนาะ เงินตาตอนนี้เงินลาวเฮากะ ปาตุ เท่าไหร่หนึ่งพันบาท เท่ากับ เจ็ดแสนสี่สิบพันพี่น้องเลยเนาะโอ้ตัวเจ็ดแสนสี่หมื่นเลยนะเงิน เงินบาทหนึ่งพันบาทเนาะแลกกับ
ร้อย
มาเท่ากับเงินกีบเฮาเจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่สิบพัน ปาที่โท ตุนตอนนี้เพิ่นบ่รับเปลี่ยนแหละ ไปซื้อค่าขายหยังก็แพงบาทนี่พี่น้องเนาะซื้อของซื้อของใช้ พอจันขึ้นมาแหละลองถามมึงเล่า ได้เท่าไร
เรียบร้อยร้อยเรียบ
พันหนึ่งได้เท่าไรตอนนี้ได้ซ้ำมันร้านขายผลไม้บ่
พันหนึ่งสามเอ่อเจ็ดแสนสามสิบห้าพัน
เจ็ด อ้าววัดร้านผลไม้กินนี่เจ็ดแสนสี่สิบพัน
อื
ไปร้านได้ร้านนี่นะ
ม
ยายเนี่ยร้านขายยายเท่าหน้าพุยังไม่ได้ฮอด
อืม
เกือบปล่อยใต้ติ
แลกเงิน พี่น้อง
แลกเงินนี่ก็ สิว่าจังใดเนาะ หนึ่งพันบาทเฮาแลกเป็นเงินกีบเฮาได้หลายอยู่หาค่าของก็ซื้ออย่างหนึงกับเบิดไปหลายได้พี่น้องเนาะ
นี่ โดย
เพลง
พันหนึ่งเดี๋ยวนี้ตกอยู่ เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าเจ็ดแสนสาม
หมื่น
หมื่นห้าพันกีบ
เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันกีบ เนาะไปซื้อยาให้ลูกป่ะ
จากอืมแม่นจากอ่าปกตินะสามแสนเนาะ
แม่
สามแสนนะอยู่ลักๆแบบปกติแต่ก่อนนะพี่น้องว่าปีก่อนๆขึ้นหลังเนาะสองปีก่อนแหละ สามแสนสองแสนแปดห้าสามแสน
โดย
มาปีนี้หรือว่าใส่สีอ่า สีหนึ่งพันบาทเท่ากับหนึ่งล้านกีบเลยนะ
แม่
อดเอาอีกจักหน่อย <laughs> บ่เกินอีกเดือนนี้แล้วพี่น้องเลย
ซื้อยาให้อันตะลำเพิ่นบ่
ซื้อยาให้ตาดำก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ
อ่าโต้
แป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วปลาลุงเลยเนาะเป็นยาใบโพ ตายาเขียว
ยาใบโพ
ยาเขียวตาใบโพ
มันดียัง
แก่เราในเห็นพี่น้อง เอฟ ซี แหละเพิ่นแนะนำเพราะว่าน้องเชอ ชุดก่อนนะน้องเชอเป็นร่อนในเนาะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าให้เอายาตัวนี้เด้อไปใส่น้ำกินเพิ่นนะ
อืม
กินแป๊บเดียวก็เศร้าได้พี่น้องเลยเนาะสมเพิ่นว่าดีดีมันเป็นยาเย็นนะ
โดย
ลองเบิ่งผู้ใหญ่ผู้น้อยกินได้เบิดเลย
เจ็บไปได้
แค่พระให้มันละลายก่อน ไอ้นิ้วเป็นบ่นิ้วจะกินน้ำน่องแล้วนิ้วเดี๋ยวติดปากน้ำน่องได้ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปทางไหนซ่ะ
นี่ก็ และขึ้นไปเบิ่งเรื่องเฮ็ดคงเฮ็ดครัวคือเก่าแล้วเนาะเพิ่น
บ้านน้องนาเพิ่นบ่
เอาเสามาแล้วหกต้นว่าซั่น อ่าทางน้องนาเพิ่นโทรมาบอกว่า เสา มาครบเลยเด้อเริ่มลงมือมือใดเพิ่นว่านะ
เฮ็ดครัวบ้านนาแพะ
เนาะ แม่นเพราะว่ามื้อนี้มันก็สิเพิ่งแดดแน่
แม่น
อ่าก็เหมาะอยู่กับการ
ฝนตก
ซ่อมแซมครัว
ซ่อมแซมครัวให้ชาวบ้านเพิ่นเนาะ
เพราะว่า อีกจักหน่อยมันน้ำออกกุ้งออกแกงเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดยากนะ
พอดีเลยเนาะช่วงอันเพิ่นขนข้าวขนน้ำมาช่วงอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
แม่น
จะได้ใช้งานมันได้เลย
โดย จักสิได้ส่ำใดแล้วพี่น้องก็เบิดงบเอ่อก็ หยุดเนาะเฮาก็เฮ็ดตามงบเนาะ
อื
ไม้ตอกเฮาก็ซื้อมาถือว่าจำนวนหลายอยู่
ม
จะเป็นรูปร่างแบบใดต้องไปเบิ่งกัน
อืม ไม่เฮาก็ซื้อบ่บ่ได้บ่ได้มีชาวบ้านเพิ่นมา
ซื้อเรียบร้อยแล้ว บ่
อ่านสมทบบ่
เอาซื้อเบิดเลยแล้วก็ ให้ชาวบ้านเพิ่นออกแรงเนาะ ออกแรงเฮ็ด
อืม
อุปกรณ์เฮาซื้อไป เพิ่นจะหา
แบบว่าไป
หาบ้านเพิ่น
ไปใช้งานส่วนนี้ก็แม่นมานะเนาะ
อ่าเฮือนแถวคุ้มใกล้เฮือนเคียงนำหมู่นั่นแหละเนาะ
โดยโดย
อ่าเพิ่น
แบบเดียวกับอันขุดบ่อขุดน้ำสางบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
โดย
ถ้าไผมากินหรือว่ามาใส่บ่อนี่เนี่ยแม่นมาเฮ็ดนำกัน
แม่
คันคุ้มใดที่มันอยู่ใกล้ๆเพิ่นบ่ได้ใส่ทางนี้เพิ่นก็บ่มา
โดย จะไปบอกนัดมื้อเพิ่น มีแต่ให้เพิ่นมาเฮ็ดเด้อยันยากอยู่แล้วช่วงนี้มันยากช่วงดำนาเด้อพี่น้อง
เลย ไผก็บ่อยากมาเลยเนาะบ่อยากเคิกเบียกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ ไปก็
ไผก็มีเวียกไผเวียกมัน
ขาดนานานาบัดนา ดินทรายช่ำบาดนี่ พี่น้องก็คาดไว้เลยโอ้ยต้องดำให้มันไว ดำซ่าได้แม่นหัวในมือฉีกเลยพี่น้องเอ้ย
ดินชายบ่นาเอ้ยนิว ดินชายบ่นาเจ้าเจ้าเคยดำดินชายบ่
บ่เลยนะหน้าข่อยนั่น
อืม
ถือว่าเป็นทรายอยู่แต่ว่าทรายทรายดำ
ทางหน้าแม่น้องเชอนี่บ่ได้ดินทรายหากแต่ว่าเพื่อฮอดมือดำมันสิแน่นแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นทิศเด้
นี่
อะไรนี่ เพราะว่ามื้อนั้นนั้นดำบ่เบิดเด้ ดำแบบคาดไว้โดนแต่มันกล้าบ่พอโดดปะไว้ ย่านเพื่อเฮามาดำนี่มันแน่นเลยนะ
บ่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
กินบ่กินโชว์ป้าลุงเลย
ดินอ่อนอยู่แล้วแหละแถวนั้น แต่ว่าหน้าหน้าแบบว่าหน้าดินทรายดีมันต้องกลัวหันเนาะ
อืม บ่คมมันเป็นน้ำปกติแช่บ่ป้าลุงเลยเนาะ
พาบ่ได้ อืม
อืม
ใช้กินกินมื้อนี้เด้อลูกกินแล้ว
กินไหมป้าจันมึงเนี่ย เป็นร้อนในอ่ะทั่วลิ้นเลยป้าลุงเลยเนาะ อืมทางเฮาก็ น่าอีกสักสามมื้อขอเวลาอีกสามมื้อมื้อก็พุ่นแหละหน้าเด้หน้ากำอยู่ตรงหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็น สามสี่มื้อนี่ที่พักผ่อนมาเนาะ
เด้อ
นี่อยากกิน
อืมนี่อยากกินกับไส้อันใหม่ได้ลูกกินน้ำกันวางปากเปื่อยติดกันเลย
ก็
พักผ่อนก็มาเวียกน้ำพ่อจันน้องดินมา มาเวียกมาถ่ายคลิปพุ่นมา
อยาก
หึมาพี่แปะ
พักผ่อนในโตแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพวกเราก็สิ
ผ่อน อืม
พักเบิดมื้อเว้นนี่ดีก็บ่ได้เนาะ
<laughs>
เพราะว่างานมันก็ต้อง
ต้องต้องงานต้องเดินนำเนาะ
เดิน อ่า หลายคนก็บ่อยู่อ่าขึ้นใต้ลงเหนือบ่เห็น
สอง
หยุดบ่เห็นย้อนแท้ว่าซั่น
โอ้ย
หยุดอันนี้ก็เฮาซ้ำหยุดแหละอันนี้ก็
ปากดิ้นเศร้าเลยเยี่ยมเก่งเก่งเก่ง อืมเอาแต่ดำออกมากับไอ้นิวออกมาโมเมนไปตุ้ยสีห้าหัวจะมาจักนิว เอาไอ้นิวออกมานำนี่ <coughs> เพิ่นมาดินน้ำน่องแต่เช้าโหลุงกันเลยเอามานำเลย มาเห็ดเวียกน้ำลุงเลยโมเมนพาเปิดหูเปิดตาได้
แล้วป้า
<laughs> อ่า
ไปเล่นหนัง
พานิวมาเฮ็ดหยังไปให้ไปให้คันพานิวออกมานะไปให้ ตุ้ยอ่าตุ้ยสิให้ลิ้นมานี่แหละ ให้ลิ้นโลดแทบบาท อืม
จันจะแก่
ให้พอจานนั่นแหละเนาะ
นอนบ่หลับเมื่อคืนนี้
เป็นหยัง
เพิ่นพลิกกลมพลิกงายอยู่ฮะน้องเชอเพิ่นนะ
เจ้าบ่ อ๋อแม่นแล้ว เพิ่นบ่สำบายเด้นอนบ่รับ อ่า
ก็พลิกงายลุกขึ้นมานั่งไห้อยู่
นิ้วนิ้วนิ้ว
อ่า ฮ้อนในเนาะ เจ็บ
นอนในเนี่ยเพิ่นนอนปิ้นคอมปิ้นง่ายไปอยู่
ไปแล้วไหม
อืม
อืม
มองฮะใกล้สิฮอดบอนเจ้ารถจุบก้นแล้วบ่
โอ้ยยังขายอยู่
เป็นได้หรือเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยสีเพิ่นเฮ็ดคักอยู่บ่
เอ๊ะ คักอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ล้างเลย
บ่ได้สังเกตเลย
เบิ่งยังบ่ออก
ยังไม่ล้างรถ
แต่นั่นคนคนเจ็บคนป่วยขึ้นไปก็ยังบ่ทันได้ล้างเลยนี่โอ้
อ่า เนาะ
มีเวลา
เรานั่นติ
ที่พูดเอา
มือส่งเราฮอดหมองฮอดบอน
แม่
หมอเอานั่นมาแน่เนาะเมื่อวานนี้แมงเชอร์เห็นคลิปอ่าที่เบาจันเพิ่นซื้อโตตุ้นหรือว่าโตอ้นแม่นบ่
หลายคน
<laughs> ตาม
เอ่อทราบอาจารย์เบิ่งว่าคือตุ้นเนาะ
เจ้าเคยเห็นบ่
แต่ว่าตุ้นน่ะมันน้อยกว่าหันว่าซั่น
อ่า
หลายคนมันสิสั่นมันสิ
แมงเชอร์อยากเห็นตัวจริงอยู่คิดว่าพ่อจันเพิ่นสิเอามาปล่อยไว้ทางบ้านเฮาพี่พี่น้องให้มันแพร่
มันสิตะปูกว่าหัน เพราะว่ามันต้องปล่อยแบบว่ามันต้องป่าหกแล้วก็อยู่
อยู่ป่าใหญ่บ่
อยู่อันว่าต้นไผ่เนาะมีต้นไผ่หลายๆ
อืม
ถ้าอยู่บ้านเราบ่ได้ดอก
สมมุติว่ามาปล่อยทางบ้านเฮาบัด ย่านการอยู่กันกินช่วงสีบ่รอดอีกติ
เออ บ่รอดได้
เนี่ย
มันหมู่มาคนหลายแล้วก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่พุ่นก็จักสิรอดบ่รอดแล้วเนาะขึ้น
ตัวตุ้นเด้เจ้าบ่เห็นบ่น้ำคลิปพออันลุงจันกับพ่อเจ้าถ่ายว่านี่เด้
ตัวตัวอ้นเนาะเพิ่นว่าว่าตัวอ้น
พี่น้องว่าตัวอ้น
แม่นหลาย
เห็นเจ้าถามมาฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
อยู่ฝั่งไทยตัวอ้น ส่วนหลาย เนาะสายพันธุ์เดียวกันกับหนูแหละพี่น้องเนาะหนูมัน คล้ายคือกันแต่ว่าตัวนี้มันจะแขวมันจะใหญ่
นั่งกับเชื่อนั่งกับเชื่อ
แขวสองเหลี่ยมมันใหญ่
ช่องสิกัดซะเนาะ
โอ้คำกัดนี่ เลือดแตกล้น
เพราะว่าเสียงเพราะว่าเสียงจากที่เจ้าปล่อยออกในดังกึกกักกึกกักอยู่แบบเสียงเพิ่นคู่นะ
อ่า แม่นคันมาก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ตามเบิ่ง
ตัวตุ้น คิดว่าเสียมาให้น้องเชื่อเลี้ยงอยู่เอายังเกลือ เลี้ยงนะ
มีแต่เอา อ่าหากไผ่หากหยังนั่นแหละหน่อไม้เนาะ
ใบไม้ใบตอกว่าสิบ่ แบบ
แต่หน่อไม้นะให้มัน
เอ้าตัวตุน อันนั้นบ่อยู่ในหูบ่ช่างอยู่ในหูก็หนูใช่บ่ในโกนในหยังบ่
แม่นมันมันอยู่ในมันเป็นควยได้ควยคือมันถึก
อืมหึ
ควยนูนแล้ว อยู่ในโกนอยู่ในเงาไผ่เงาหยังแล้วมันอยู่เนาะ
เอาปลาบ่ ปลากะน้อง น้องพ่อจันยังบ่มีน้ำ
อือ
เพิ่นจะเลี้ยงปลาเอาไปปล่อยล่ะ
ปีนี้บ่ทันเป็นจั่งใดปีหน้าก่อน
ปีหน้าเนาะปีหน้าเริ่มใหม่
ศึกษาเบิ่งใหม่ก่อน อ่าสิเอาต้นไม้ต้นหยังปลูกเฮ็ดบ้าน
บ่บัดนี้นะ
สวนเรือน
บัดนี้นะคันเพิ่นสิเอารถเอายางมาน่ะเอาจักแล้ว
อืม
ไป แต่งคันไปหาไม่ตู้เฒ่าเจ้าเด้อ
เวลา
อืม
ตู้ทวดเด้อ
เวลาที่
เนาะ
ตัวจะไป
บ่ได้บ่ได้ครอบแล้วเนาะมื้อนี้
อืมบ่ได้ครอบบ่ได้หยังรถ มันว่าไม่ตู้แล้วมักแบบจักสิว่าจังได๋แล้วอยากเบิ่งเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานหั้นนะ
อืม
นอดิน ต้องบอกตู้เด้อนี่ตู้เอ้ยขอจกนองเพิ่มเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเด้อว่าซี่
อืม ตู้ทวดตะกี้เราถือแท้ได้เรื่องเรื่องไปสิ
ตู้ทวด เออเราแบบถือแบบ ว่าง่ายๆเราเป็นคนโบราณเนี่ยเนาะ
อืม
เวลาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดพิธีที่ตองหยังเนี่ยเราต้องเฮ็ดทุกขั้นตอนหรือว่าตามขั้นตอนมันคักแน่ได้
ต้องเอิ้นแจ้งคันเอิ้นหยังคักแน่
เออบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเลื่อยเปื่อยคือเฮาสมัยนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเฮ็ดหยังเราต้อง
เจาะดินเจาะดอนมันก็
อืม
ย้านเจาะนางธรณีหยัง
อืมย่านเจาะถือหัวเพิ่นสิติ
ถือหัวถือหางเพิ่น เอิ้นเพิ่นก่อน
เราต้องเอิ้นได้เนาะ มีอยู่
ว่าแล้วเนาะ
วันนี้ย่านแต่ว่าจกชวนขึ้นชวนขึ้นเนี่ยเนาะเซอเนาะ
จะตา
เพราะว่าเคย ว่าบางเหตุการณ์เนี่ยก็เฮาเคยเห็นอยู่แล้วพี่น้องนั่งจับเจือนั่งจับเจือนี่ขาสูงนะมึงนี่
นั่งดีลงนั่งดี
ขาสูงปลาน่ะ
แย่ปลา
เลี้ยงปลาบ่เลี้ยงเลี้ยงปลายัง เลี้ยงปลายัง
ฝน
เอ็ดปลาดิกบ
ปลาชิชมอืมปลาคาบมันจักเลย <laughs> เอาปลาคาบมาปล่อยไว้หนองลิ้นวะ
มา
<laughs> เลี้ยงปลาคาบอ่ะ
ฝนตกเบิดคืนคืนนี่
ฝนตกลิ้น
แล้วก็ได้เฮ็ดให้อัน ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นมีแต่น้ำอมกัวอยู่พี่ อ่า
ฝนตกลิ้น
ดินเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ ตกแล้วก็มันแดดไปสิจังนั้นก็เฮ็ดละโงกเห็น ซ้ำสิกิน
เมนออกแล้วไปจัก
ว่าขึ้นไปหาจอบเพิ่นก่อนมื้อนี้ อยู่แถวทางเข้าบ้าน
เออพาน้องเสือไปหาเฮ็ดไปเลย
น้องนาเพิ่นนี่
ให้ไปต่อ
<coughs> ไปจอบยังดุ
ไปต่อ
จอบเฮ็ด
อืม
ไปฉันไปจอบเฮ็ดไปเลย ทางเจ้าใบพระเขียวจะอุ้มคักเนาะ
แม่นอากาศดีนะ
เพราะว่าทางนั้นธรรมชาติหลายกว่าทางนี้นะพี่น้องเลยเนาะ
เป็นภูเป็นผา เป็นภูเพียง
นี่นี่
ภ
หืมู
นี่นี่
อืม
อ๋อฝนตกหากะเช้านี่จัก
เนาะคือถนนเปียกอยู่
อืม แม่นได้นี่หากะเช้า
ทางเฮาน้ำมืดที่ซื้อพอมา
อ๋อโต
พอดีได้แม่น้องเชออันพักลอก้ากับน้ำกับเบิดพอดี แต่ว่าฝนตกลงมาอีกวันนี้ก็ พอดีมีน้ำแล้วก็มีก้าเลย หึ
ไม่ได้
แลกเงินนั่นพี่น้องเอ้ย
ใส่ดีๆนะ
แลกเงินว่าสิซ่อมหลังคา
เออหลังคาเฮือนหัว
แลกเงินไว้เอาเงินกีบไปแลกเงินบาทบาทนี่ว่า
มันเรทสูงมานี่เนาะ
เออเพิ่นได้ไล่สู่ เจ็ดแสนสามสิบห้าพัน
ปาติโต
เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันกีบ ต่อหนึ่งพันบาท
คันเอากี่ไปแลกบาทสีแพงกว่า มันเลย ใส่เงินนั่น
ที่น้ำลูก
ฮะ
ที่น้ำมันลูก
เอายัง
สิเฮ็ดเอ่อ
ที่น้ำมัน
นั่งลง
หลังคาใหม่
ลูก
พี่น้องเชื่อเพิ่น เพิ่นก็ใหญ่ได้สิให้เพิ่นขึ้นนอนเทิง
นอนตึงเฮือนวะ
<laughs> เอ่อสิเฮ็ดอันห้องให้เพิ่นนอนอยู่เทิง
เฮ็ดห้องให้วะ อืมกาแฟนั่งลงเลยอืม
กลางคืนมาแล้วมีแต่อัดใส่ล็อกไว้
อย่าลูกออกไปหาเพราะว่าวะ
ลืม ให้ลูกหาผู้บ่าว
<laughs> ยันยันคือตัวเองดิกี้นะเนาะลอยกลางคืนว่าลอยไปหาแต่ผู้สาว
บ่ได้ลอยได้ข่อย ข่อยตะกี้บ่ได้ไปไสดีใด
เออ
อยู่แต่หน้าเลยตะกี้กับแม่ตู้
ว่าจังบ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยสิเนาะ
แม่ บ่ได้จักโลกอืมโซเชียลแบบนี้นะ
ตอนเป็นบ้าเป็นสาวบ่ได้เห็นกันเลยกับพ่อลงเจอเลย เพื่อนใกล้กันอยู่
อยู่ค่ำแล้วก็นอนอยู่หน้าแล้ว
<laughs>
กับแม่ตู้
อ่า
ตู้ทวด
ดูใจ ตา
เป็นคนแบบว่าติดหน้าเลยนะบ่กล้าไปทางใดเลย เพราะว่าบ่มีรถเด้
คนมีโรคภายนอกนะเนาะบ่ได้กันเนาะ
อ่า สะออนอยู่เวลาหมู่ออกมาดิ้นมาหยังค่ำกลางคืน
เอาผู้ชวนว่าหมู่กันเลย
อ่าแล้วก็มัน บ่มีรถบาด บ่มีรถขี่แล้วก็บ่มีนั่นบ่มีเงินบ่มีหยังซี้แหละ
ไม่ได้จะหนุ่มนี่นะ
บ่ได้ไป
หมู่หมู่รถอันนั้นมีรถคนละคันรถไปเอิ้นหาผู้สาวซ้อนท้ายติ
อืม เอารถบ่มีรถนะ
เอาโดยมีรถไปบะเบาะดินพอจันนะดิ นอนอยู่หน้ากับตู้เฒ่า บ่มีผู้สาวมาหาเชื่อมีผู้สาวมาหาอยู่เที่ยงจักพอจันนี่บ่
อ๋อ
นิวดิกี้โอ้ยนิวฉันได้ออกเอ้ยนิวท่านได้ออกแล้วไปสอบถามเอ้ยนิวอยู่
ตา
เอ้ยนิวท่านได้คลอด
ตานะแม่
ถามภาษาเอ้ยนิวก็ยังอยู่ในท้องไม่อินบุ เอ้ยนิวก็บ่จักคือกัน แต่ว่ามีผู้สาวมาหาพอจันอยู่หน้าแหละ เราเป็นคนบ่ไว้ใจเราผู้สาวมาหาเรา
ไป เฮียนก็ ไปนำหมู่จนจบเลย
หมู่ก็สบายใจดีเนาะ
นั่งไม่ได้
เอ่อเติมน้ำมันนะ
หมู่เจ้าคนนั้นยังอยู่บ่ซุมื้อนี่
เติมน้ำมันใส่น้ำเหล้าแล้ว
พอใจ
อ่าเติมน้ำมันน้ำมันใส่แต่ละมื้อนะ
พอจันไปโรงเรียน
อ่าแล้วก็มารับเอาอยู่หน้าหั้น
อืม อืม
จนจบมเจ็ด
โอ้ยเนาะ
ขี่นำหมู่ตลอดเลยบ่มีรถเด้ พ่อก็
เฮ็ดโดยเฮ็ดจะดื้อไหม
หาใส่พ่อแม่ก็บ่มี เพิ่นก็บ่มีนะก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดเพิ่นดอก
อ๋ออย่าเฮ็ดว่า
เออเพิ่นเพิ่นบ่มีเนาะเพิ่นก็สุดแต่ว่าอยากให้ลูกให้เต้าอยู่
อืม อืม อ่า
มันบ่มีเฮ็ดได้
ยิ่งเฮียนขึ้นสูงไปสูงไปแฮ่งใช้เงินเนาะ
ใช้เงินซื้อยาซื้อกิน
ตะกี้ใช่บ่ได้มีลูกเต้า
ยัดเข้าไป
บ่ได้ไปหา
ห่อเข้าไปกินอยู่เรือนอยู่
อืม
ไม่ได้
แล้วข่อยจังเฮียนยาเลยนะ
อย่าเขาว่าจักว่าเฮียนแล้วบ่ได้เป็นหยังไปซี้เลย
โอ้ย พอได้อ่านได้พอติ
ออกแต่รถ
ยายนั้นนี่
นี่ก็คิดว่า มีอาชีพต่อไปอยู่หวะ
อืม
แล้วก็ ได้มา เป็นแบบนี้ได้ถือว่าถือว่าคุ้มอยู่
มือเนี่ยจักของแม่ว่า จะเป็นตำรวจใครร้องที่ดินดินยังย่านตำรวจอยู่ตำรวจว่าดู
อาชีพ
เห็นว่าเป็นตำรวจ
อาชีพทุกอาชีพนี่มักมักเป็นตำรวจยังอยู่ ราชการนี่
ช่างมักตำรวจแท้นี่เจ้าเห็นบ่ เวลาเพิ่นโบกรถเจ้าเจ้ายังบ่มัก
เออแต่ก็ บ่มักอยู่แต่ว่าอยากอยากเป็นส่วนนั้นนะ
เห็นว่าตำรวจโบกรถโบกอีกแล้วว่ะ
อืม
เรียกว่าอยากเป็นตำรวจแล้วลินลินจะเป็นว่าตำรวจ
บอก
เป็นยังไงลูก
จะเจียง
เป็นยัง
ที่มันเป็นดอก
ไม่อยากเป็นเออนิวจะนิวจะเป็นยังนิวใหญ่มานิว ใหญ่มาจบมาจะเป็นยังเจ้า
เป็นเป็นซะแล้ว
เป็นซะแล้ว
โอ้
เป็นซะแล้วว่ะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องคิดอย่างไรอันนี้ ไม่ต้องเฮียนสูงก็เป็นได้แม่นความไอ้นิ้ว มันบ่กดดันเด้พ่อแม่บ่ต้องส่งเฮียนสูง นี่ใช่สิเป็นหยัง สิเป็นคนช่วยเขาไม่รัดกับพ่อนี่บ่นี่
ไม่ได้
อ๋อพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
นะก็น้ำกุกกลัวดีเนาะ
โอ้ อ๋อที่สุด
ฝนตกดีเด้นี่ตกตกแห้งดีเมื่อคืนนี่
อืม มันก็แล้วแต่บ่นะเป็นบางพื้นที่เนาะ
อืม
บางพื้นที่ก็ ตกแห้ง
บ้านนา เมือง อาสะพร
เมืองอาจสะพอนะบ่วานานี่
อาจจะอาจจะพังทอง
อาจจะพังทอง อาจจะพ่อในไปทั้งนั้นนะว่าเนาะ
เอออยู่นี่ยังยังอะไรยังขึ้นกับเมืองชุมพรเฮาอยู่
อยู่ค่าได้จ้ะ
พูดขึ้นไปอีกหน่อย
อืม
อ่าบ่อีกกาวขึ้นไปพุ่นทางบ้าน ทางสิแวะก่อนหน้าแพก เป็นเมืองอาจสะพังทอง อยู่นี่ยังเมืองชุมพรอยู่
จะเขตอะไรเป็นเขตอะไรแมงเชื่อไปจักไปชื่อ
ใหญ่นะ
เขตสวรรณเขตนี่บ่
เออสวรรณเขตเมืองอันแขวงสวรรณเขตเฮานี่ใหญ่
เมืองอุทันเมืองอุทุมพร แม่นั่นแหละ
ใหญ่แล้วก็มีเท่าไหร่ละมีสิบ
แขวงสวรรณเขตแล้วก็แขวงมีจักแขวง จักบ่
โอ้ลืมเลยเนาะ
นาน
เรียนตอนนั้นมีสามสิบปลายบ่
บ่ ยาย อยู่บ้านเมืองลาวชื่อเลยพี่น้องว่าอยู่ชื่อเลย
สามสิบสามสิบหกบ่
ตั้งเลยจักอีหลีเนาะ
มีสามสิบหกแขวงบ่ประเทศลาว
ถามจังหวัดไอ้เพิ่นเอิ้นเนาะ ถ้าว่าเป็นฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นจังหวัด ถ้าว่าเมืองนี่อำเภอเนาะ
มีเอียงก็บ่ ยันเว้าผิดแล้วข้อยก็ได้พี่น้อง
อย่าเว้าเลยท่าเอ้ย
ยันบ่ฮอดนะ
<laughs> มันผิดแต่
สิบกว่าสิบกว่าแขวง
ย่านสิบนี่จังเนาะ
สิบหกบ่
ลาวสิ
ลืมแล้วเรียนอยู่ตะกี้พี่น้อง
ตายไป search ใน Google เอาเด้อมันขึ้นอยู่บ่
เกิน
ขึ้นอยู่บ่
ประเทศลาวเรามีจัก
แขวง
แขวง
อืม
สิบหกแขวง
บ่
ข้อยจำจำได้ประมาณนี้
เว้าได้ก็อยากเข้าเลยพี่น้องไอ้เบิ่งกัน
เออเบิ่งดู <laughs> เออ
สิเอาว่าจันว่าซีเมนแท้บ่
เพราะว่าทั้งภาคใต้ลงไปนี่ก็สี่แขวงหนึง ยันแม่นแหละสิบหกแหละ ประเทศลาวเราน่ะ
อืม มี
สิบหกแขวง
มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยสิบเจ็ดแขวงเท้า
โอ้สิบเจ็ดบ่
<laughs>
อ๋อมันขึ้นมาใหม่
ขึ้นยังไงนะ
เพิ่นเต็กเพิ่นตั้งใหม่แขวงเวียงจันทน์ใหม่
อ๋อนี่เลย
อืม
อ่าสิบเจ็ดแขวงลาวแขวงหนึ่งเขตนครหลวงเวียงจันทน์
อืม
อืม
ตะกี้เนี่ยสิบหกแต่เพิ่นมันเพิ่นแตกตั้งใหม่
เออมาใหม่บ่
เออเพิ่นตั้งใหม่เป็นเป็นแยกแยกออกแขวง
เออเมนเมนเมนก็เคยได้เคยเคยเห็นข่าวอยู่
เป็นแยกออกเป็น
ช่วงหนึ่ง
แขวงสวัสดิ์แขวงเวียงจันทน์แล้วก็นครหลวงต่างหากอ่า
นครหลวงเวียงจันทน์นี่ต่างหากอีก
อ่า สิแม่นละ
เออ เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดแขวงสิบเจ็ดจังหวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็ดแขวง
จังหวัดสะหวันนะเขตใหญ่ที่สุด
แม่นนี่
ที่สุดบ่
ใหญ่ที่สุดนี่หลวงพระบางบ่
ทุ่งซีเมนดิ
เวียงจันทน์นี่แหละใหญ่สุดนะแต่ว่านี่เรารับ
อืม
รับซองนะ
อืม จักบ่บ่บ่ค่อยฮู้อันนั้นมันปานใด ต้องเข้าไปศึกษาใหม่ได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่แต่บ้านนอกบ้านนาเฮาเราบ่ได้สนใจเกี่ยวกับพวกนี้เลย
ภาคกลาง
อืมแม่เราแก่กล้าไปดำน้ำ ฝนสิตกเลยดินิดนิดลุกขึ้นไหม
มีตั้งโงนเนี่ยเนาะ
อืมตกเลยวันนั้นเจ้าจะไปเฮ็ดครัวว้ายน้ำมากเลยแท้
นี่เป็นเส้นทางเลข เก้าเลยพี่น้องเลยเนาะเป็นเอิ้นเส้นทางเลขเก้า เวลาตรงไปเลยนี่ก็ตำเวียดนามตับเลยพี่น้อง
บ่
แม่นบ่ต้อง
ทางนี้ได้ที่เจ้าไปขึ้นนั่นเนาะ
ขอแต่บ่ปะเส้นนี้เนี่ยเส้นเดียวหลอดหลอดขึ้นไปเลยเออ
ไปฮอดเวียดนามเลยดิ
ฮอด นั่นแหละเวียดนามครับ
อืม
เนาะแล้วก็เส้นนี้สามารถโง่ลงไป โค้งลงไปทางบ้านน้องเมฆก็ได้
บ่
น้องเมฆผู้ใดปากเซผู้โค้ง
โอ้ โอ้
โค้งตอนโค้งทางเมืองนอง
ไป ไปช่วงนี้คือสิ อ่าเขียวงามอยู่หรอกเนาะบ้านน้องเมฆเพิ่นเนาะ
เฮ็ดฮอนหรือว่า ธรรมชาติแล้ว
มีหยังขึ้นชื่อเจ้าเคยไปบ้านน้องเมฆ
เป็นชื่อ
ขึ้นชื่อบ้านเรา
ปากซองแดนลาว
ทุเรียนนี่ถ้าเก่า ซื้อทุเรียน ทุเรียนลาว <laughs> เจ็บบ่
ตัวที่ยังจะขึ้นชื่อ
ปักเซ
ปากเซปากซอง ซองแดนหนาว
ปักซองนี่ก่อนปักเซบ่
กาแฟเนาะอยู่พุ่นขึ้นชื่อกาแฟ
แม่น เพราะว่าดินเพิ่นดินชุ่มได้เนาะเพิ่นก็เพิ่นปลูกกาแฟ
อ่า ทางพุ่นก็ต้องกาแฟขึ้นชื่อ
กาแฟกาแฟพี่น้องเอ้ย กาแฟสดได้จะไปกินกาแฟสดได้เนาะ
อ่าอยู่ห้านโอ้คม
ค่อยอยากไปอะนะ ค่อยอยากไปห้างที่เจ้าไปมี
คมแห้ง
ห้างห้างกาแฟเพิ่นน่ะมีวิวทางหลังมันน่ะเป็นสวนกาแฟน่ะ
อืม อ่ากาแฟสดดีๆได้น่ะ
เห็นในคลิป โอ้เนาะ
ออกบดมาเป็นลูกปั่นโกโก้ให้เบิ่งเลย
ปั่นมาเลยดิ อ่าต้องอยากไปดิ
เนาะหอมกินนี่ป้าด
พาพาไปเที่ยวเด้อบ่แล้วเด้อ โอเจ้น้องเชื่อว่า
ตาตีเลย
เบิดคืนก็บ่รับแล้วเนาะ
แต่ว่าค่อยกินอย่างนอน
เอา
มันแห้งโพดปั๊มหัวใจเลย
มาตุ้ยบ่ มันมันกลุ่มดิ
อืมมันกลุ่มโพด
อายคักว่านี่
กินแบบติดปากติดคอดีได้ขม
คือบ่เอามาฝากในเนาะมันเนาะ
อ่าไผ่สด
กาแฟ
มีหลายสายพันธุ์เนาะ เนาะมีโอกาสยังไปดินไปเที่ยวเบิ่ง
ไปเที่ยวเนาะ อยากไปเที่ยวไปแต่น้องเชอยังน้อยพ่อพี่น้องเอ้ย
แต่ยามนี้โอ้ย มั่วมืดมัวได้ยามนี้มันมัน
มันติดภูเนาะ
ฝน แน่
มันมืด ขนาดทางเฮายังมืดวะ ทางเพิ่นน่ะสิเย็นกว่านี้
ขึ้น สูงสูงนะเมืองนั่นนะ เอิ้นแบบว่าเมืองสวรรค์เมือง
เมืองสวรรค์
แบบว่าอยู่ในโพนนะจอมโพน
ใกล้กับภูเลยติ
อยู่ผู้ใดงุนมีเออเฮาขี่ลงมา
ตื่นขึ้นมาพ่อหมอกเลยเนาะ
สัตว์โจจวดลงมาเลย เดียวขึ้นไปเนี่ยคือเฮาลงมาแต่โพน
ตอน ตอนขึ้นนี่อืดเนาะ
เออ
ตอนลงมานี่สิไหลลงมาแล้วแหละ
หูจนลับจริง
หูดับตับใหม่เลยติ <laughs> ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะไปใกล้สิฮอดบ้านน้องหน้าให้ บ่าวจันเพิ่นพาไปซื้อเฮ็ดริมทางก่อนมีเฮ็ดหยังออกบ่แบบนี้ เนาะเพิ่นขายตามถนนหนทาง
บ่มีกับมันอยู่นี่บ่มีเนี่ยมันบ่มี
บ่มีบ่ฮ้าวยานคนละขีดกันบ่
บ่
ไปไปศาลาพี่ด้านนอกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะไปให้พระจันทร์ไปเบิ่งครัวบ้านน้องหน้าเพิ่นพุ่นแหละบัดนี้จักสิดำเนินได้หรือบ่เบิ่งจากฟ้าฝนอากาศได้
ไปจ่ายเงินเพิ่นนี่นะพี่น้อง
อืม
ค่าค่าเสาเนาะ
โดย
ว่างบก็บ่หลวงบ่หลาย
อืม
แต่ว่าทางแม่
โอเค
ตู้นครกับแม่ อ่าเอื้อยตุ้นเนาะกับอ้ายเป็ด
โดย
พร้อมด้วยทีมงานเพิ่นแล้วก็อยาก เฮ็ดครัวให้ให้คนไทยไปให้ไปนาผู้เฒ่าผู้โอ้ว่าซั่นซะ
ชาวบ้านเนาะ <coughs> ให้มันแข็งแรงกว่าเก่าบ่
แม่ ซ่อมแซมให้มันดีกว่าเก่าเนาะจักสิได้ส่ำใดก็
อืม ไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งนำกันอีกเนาะ
โดย ไปไปสนุกเชื่อสบายดีกัน
ได้
โดยไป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 
แม่กับแม่แม่จบเวลา